สวัสดีครับอยู่กับเราในเกมโปเกมอนไลท์แพลทินัมนะครับ โอเคครับพอเถอะ โอเคเริ่มอ้าว ทำไมมันยังเป็นออเรนโดอยู่ แต่เวลา auto save ไปแล้ว โอเคครับ โปเกมอนก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอเค ไปต่อเลยในป่านะครับโอเคหลังจาก part ที่แล้วก็ นับนะครับโอเค คนนี้หลบได้อะเนี่ยหลบได้แต่ว่าอ้าวจะเดินไปข้างทำไมมันเดินขึ้นบนเนี่ย งง จะหลบซะหน่อย ไม่เป็นไรครับสู้ก็ได้เวล3เองผมไม่ได้เก็บเวลหลังไม้ครับ เฮ้ย เซิร์ฟแสนสนุก ดูดิ ไม่เอาอ่ะไม่เล่นเซิร์ฟไอ้นี่หรอกครับ โอเคสู้ไปต่อแล้ว โอเคเล่นกันต่อนะครับ part นี้อาจจะเอาให้ถึงเอาชนะยิมเลยแล้วกันเอาให้ถึงยิมพอนะครับ ขอ OP โอ้ ดีรับ นะครับก็ตามนั้นแหละครับเซิร์ฟไหมครับโดนคนขอ OP เนี่ย ผมก็เคยทำเซิร์ฟนะ เลขแรกกับเซิร์ฟ EQ ให้ OP อื่นๆเนี่ย ผมก็เคย เนี่ยมีก็ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามดูเถอะเดี๋ยวแม่งจะเกิดการทะเลาะกันแน่ครับเชื่อดิ ไอ้นี่ไปOP ไปถล่มเละเงี้ยครับ ห้ามเกรียนนะ ห้ามเกรียน ให้ OP คนง่ายเงี้ยครับไม่ใช่คุณสมบัติการเป็นคนเป็นแอดเลยนะครับ แอดมินก็ควรจะดูแลอยู่นะครับ แบบอยู่ดีแบบมีคนมาขอ OP ทั้งเซิร์ฟนะครับ ไม่ต้องเล่นกันพอดีครับ แอดลองเลยล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ผมขอปิดการแจ้งเตือนไปแล้วกันครับเบื่อกลุ่มนี้นานแล้วนะครับ ปิดการแจ้งเตือน คุย เบื่อที่มันคุยเรื่องเซิร์ฟกันเลยแหละครับ โอเคไปเข้าไปเลย ถ้าเกิดคุยเรื่องอื่นจะไม่ว่าเลยอ่ะ เฮ้ยเซิร์ฟฉัน กำลังหาโปเกมอนที่ชื่อชูรูมิสอยู่อ่ะ ฉันชอบโปเกมอน อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก อ๋อมันอยากได้ Portal Block มันมาที่ป่าสักอย่าง มาที่ป่าทำไม ฉันรอไม่ได้แล้ว ฉันต้องการ เดเวนรีเซเชอร์อะไรไม่รู้ เอามาเอีย เธอเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ใช่ไหมช่วยฉันด้วยช่วยด้วย นี่เธอกำลังทำอะไรเนี่ย นี่เธอ กำลังปกป้องเขาเหรอ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักทีมอควา เด็กร้องไห้ไอ้เด็ก ทำให้เด็กที่เดินไปไหนเด็กร้องไห้เอามัวครับ มาสู้กับฉันโอเคได้ตายไปซะเถอะ ดืดดืด ดืดโอเค จืบ ผมไม่เคยเล่นภาค Sapphire ครับก็เลยไม่เคยสู้กับทีมแมกมาเลยนะครับ โอเคเวล13ชนะ อีเธอนี่มันบ้าไปเลยเอาตังไป180เธอดิมาหาเรื่องกับทีมอควา อนาคตเนี่ยเธอต้องโดนแน่ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ช่วยฉัน ฉันจะให้ของเคสให้ บอลที่ดีให้นายก็เกตบอล นะครับ บิโคล่าเอาบิเกตบอลใส่กระเป๋า โอ้ทีมควา ต้องการต้องมันบอกว่า มีพวกอยู่ที่รัฐโบโลอ่ะ มัวนะมัวโอ้ลิส ฉันจะเสียเวลาไม่ได้แล้วโอเคเถอะ แปลมั่วๆหน่อยนะครับไม่ใช่คนเก่งอังกฤษนะครับ คุยกับคนนี้หน่อย อ๋อโปเกมอนถ้าเกิดโปเกมอน ถ้าเกิดเราเดินไปแล้วเจอโปเกมอนมันจะมีเสียงมาอะไรประมาณนี้ เอา มา โอ้โหนินชดา ตัวนี้มีธาตุดินด้วยนะครับแพ้น้ำนะครับ ชูบนะครับ super effect เนี่ย ธาตุแมลงดินนะครับ ตัวนี้ก็มีธาตุดินครับแมลงดิน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดเกมนะครับนั่งดูเมะนะครับ โอ้โหได้ตังค์96 บาทโคตรเยอะเลย เฮ้ย อีเทอร์โอเคครับเพิ่มท่า เฮ้ยไปเลยไปรัดโบโลทำไม อ้าวซูบาเมะเหรอ ซูบามิ จับเรื่อยๆมาสลับ เราลืมไปนะครับธาตุดินไม่มีผล งั้นเรา Quick Tackle แล้วกันมีเหรอ Quick Tackle โอ้ได้กัน ไม่ตายผมก็จับโอเค จับมาได้ใช้ไหม ไม่รู้ ไม่ได้ใช้อ่ะ จับมาไหมไม่จับแล้วกัน นะครับ Tackle แท็กมาสลับทำไม เจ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 โอเคครับ ผมบอกเลยผมเชียร์หัวขาว เรื่องอะไร โอเคป่ะ ติดโอเคมีเบอร์รี่โดแม่ง ได้เชอรี่เบอร์รี่เชอรี่นะครับเชอรี่ โอเคอันนี้คือ Oran Berry นะครับ ใช้บ่อยนะครับเวลาเลือดน้อยแล้วมันจะฮิวให้เราอัตโนมัตินะครับ ตืดตืดตืดเฮ้ย คนไหนเนี่ยคนนี้ป่ะฮัลโหล ฉันชื่อบูโคล่าโอ้เป็นชื่อดีๆ เบอร์รี่คืออะไรเอาเบอร์รี่ มันสอนเรื่องเบอร์รี่ รู้แล้ว เบอร์รี่รู้แล้ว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  คนนี้มั้งที่ให้บัวรดน้ำนะครับคนนี้ ฉันต้องการให้อย่างหนึ่ง โอเคนะครับ บัวรดน้ำนะครับโอเค โอเค สามารถปลูกได้โอเคครับมัว อ้าวได้ปีชาเบอร์รี่ ปรีชา อ๋อมันเขาบอกว่ามีเครื่องแบบ berry machine นะเป็นเครื่องเล่นนะที่อยู่ในคาสิโนเนี่ยโอเค ตืดโอ้ยเจอตัวอะไรเนี่ย ไม่เอาปูเชน่า อยากจะจับโปเกมอนสักตัวหนึ่งนะครับไป เพราะว่าแถวนี้มันจะมีโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มันสู้ double battle นะครับ ก็คือสู้ 2-2 อ่ะนะครับแต่ว่า ผมมีแค่หนึ่งผมมีแค่หนึ่งครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องสู้ก็ได้เนาะ วิมาริว ตัวนี้ก็ดีนะครับ ตัวนี้นี่ เห็นอย่างนี้นี่ คนชอบใช้เยอะเนี่ยนะครับ มันเป็น เห็นงี้นี่ ability มันแบบบาคลั่งนะครับ ถือว่าคนที่ใช้เยอะมากนะชอบ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะชอบใช้เยอะมากนะครับ เป็นเถื่อนนะ เจอผมเคยเจออยู่นะครับ ไม่เคยเจอเคยดูเขาเล่นอยู่นะครับ เจอแต่มอน หนีแล้ว เดี๋ยวเจอคนเดี๋ยวค่อยสู้คนดีกว่าเราไม่สู้มอนเราสู้คน เอาเฮ้ย เธอไม่สามารถ หนีฉันได้หรอกฉันมีตังค์เยอะ ไอคนนี้นี่แนะนำให้อย่าให้มันเลือดแดงเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นนะครับมันก็จะใช้ท่าไอใช้ อะไรวะเขาเรียกว่า ฟูลดิสโตนะครับ ทำให้มันเพิ่มเลือดยันเต็มเลยครับ มันรวยอ่ะมันบอกแล้วมันรวย โอ้ทำไมฉันไม่ชนะ เอาไป 1,400 ผมบอกแล้วมันรวยนะครับคนอื่นให้แค่100 กว่าบาทโอ้ ใช่ฉันต้องการสู้ โอเค โรแทอ๋อ ตัวดีเนี่ยไป ตัวนี้ตัวเดียวก็ชนะยิมแล้วนะครับ มัดเมโลเนี่ยครับแต่เดี๋ยวผมจะไปจับโปเกมอนตัวหนึ่งในแถวนี้แหละมันเป็นตัวที่ผมอยากได้นะครับ เป็นตัวที่ใบว่ามันเป็นเกี่ยวกับเสียงนะครับ ใบแค่นี้ก็รู้แหละตัวอะไร มีแต่ตัวธาตุพืชมาเล่นกันนะ อาจจะได้ตัวธาตุไฟนะครับตัวธาตุไฟนี่ อีกนานนะกว่าจะได้จับนะครับ คนเลือกธาตุไฟมาก็ ดีใจไปนะครับแต่ว่า ธาตุพืชมันก็ไม่ได้มันเป็นพวกสาย ถึกอะเพื่อพืชมันถึกนะไม่ตีแรงอะไรหรอกนะครับ มันถึกแล้วก็เอาลงยากครับเพราะมีท่าที่แบบอะไรวะทำให้หลับทำให้นู่นทำให้นี่นะครับ มันทำให้แบบไฟเอาไฟพ่นใส่ทีเดียวก็ตายไงครับ ก็จบเลยนะครับเนี่ยคนนี้เขาสู้ double battle โอ้เธอมีโปเกมอนตัวถ้ามี2ตัวเข้ามาสู้นะ มัวคนนี้ก็สู้นะครับ โอเคครับคนนี้ก็สู้ๆไปเถอะครับมัน ก็นะครับดูตัวมันก่อนดูตัวมันก่อน สู้เพื่อเดวิลเลยเนี่ยคนเนี้ยนะครับสเปรส มัดเมโลเชวอเตอร์กัน ตายนะครับ critical hit นะครับ ต่อไปก็มากีแคปเหมือนเดิมนะครับมากีครับ เหลือ4ครั้ง โอ้ไม่ตายอะไม่ทีเดียวตายตาตะกี้ critical นะผมเห็นอยู่ โอ้ยเขาห่มเหมือนกันเหรอเนี่ยพันแข้งพันขา ถ้าไปโรดี25 EP ตัวก็มากี่คาร์บเหมือนเดิม เปลืองนะเนี่ย ท่าสเปซนะครับ ท่าดิ้นนั่นเองอะดิ้นเฉยๆครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดึง โอเคครับแค่ดิ้นจบ ไปตาย โอเคมันแย่มากอะเนี่ย มึงคุณจะชนะหรอก คนนี้จะให้เบอร์รี่นะครับ เชสโตเบอร์รี่เชดโดเบอร์รี่ โอเคครับ แลปป้าเบอร์รี่ มันแลปป้า เสียงดังไว้เนี่ย โอเคครับ เชอรี่เบอร์รี่โอเค เชอรี่เบอร์รี่นี่ชื่อเหมือนนักร้องเลย โอเคได้ใส่กระเป๋า ตรงนี้จะมีของไงครับไปเอากัน เอาของกันนะครับตื้อดื้อดื้อดื้อ มันชอบแอบซ่อนของนะครับ เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของเกมโปเกมอนนะครับที่ ชอบแอบซ่อนของนะครับมันดูลึกลับดีนะครับ เสน่ห์ที่น่าดีใจครับน่าค้นหา โอเคตรงนี้มันก็ไม่มีคนนี้เขาคุยอะไรกันเนี่ย โอเคครับ บ้านที่แนะนำไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้ เราคุยไปเรื่อยก็ได้ ปิกาจู โอ้ปิกาจู โอ้ยตรงนี้มีตึกนะแต่ว่าเข้าไม่ได้ ป่านี่คือโรงเรียนนะครับ โอเคในนี้จะมีของให้นะครับ ให้เราคุยกับนี่ครับคุยกับเนี่ยคุยกับครูได้ของเนี่ยผมขอคุยกับคนก่อน มันคุยเรื่องมันบอกว่ามีโปเกบอลนะโปเกบอลใช้จับม่อนโอเค โอเคถ้าใส่เบอร์รี่แล้วจะฮิว นี่ไอคนนี้ นี่ คนที่เราเจอตอนพอเทอร์เบิร์กนะครับ ฉันชื่อสกอตนะ ฉันก็คือโปเกมอนเทรนเนอร์ โอเค อ๋ออย่างแรกต้องให้โปเกมอนเรียนคัดนะให้หาในเมืองนี้ครับ ผมก็รู้เลยอยู่ไหนมีเก้าอี้ ที่คนเอาออกเลยนะครับ โอเคคุยกับอาจารย์เลยแล้วกัน อาจารย์ก็จะทำท่าสอนหรือว่า โอเค ฉันเพิ่งสอนเรื่อง Quick Claw ไปนะครับเอา Quick Claw ไปโอเคก็ดี ได้นะครับแล้วก็ได้ Quick Claw และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Premium Ball นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะอยู่ในตึกสูงๆนี่ครับตึกสูงๆให้เราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคนเนี้ยนะครับ เนี่ยเด็กเนี่ย นี่ครับ Premium Ball นะครับ โอเคในเมืองนี้ก็ไม่มีอย่างอื่นเลยครับนอกจาก HM Cut นะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ของในเมืองนี้ก็มีแค่นี้แหละถึงมันจะมีตึกรางบ้านช่องเยอะนะครับเฮ้ยโปเกมอนเซ็นเตอร์เข้าไปอยู่หน่อยนะครับ เนี่ยไอ้นี่ก็ cut นะครับ Cutter House บ้านคนตัดหญ้า ยินดีรับโอเคครับ นิว ขอโทษที่ให้รอไป โอเคครับ โอเคเราไปเอาท่าคัดกันเถอะ นี่ครับมันมีให้ท่าคัด HM1 นะครับคัด แต่ใช้ได้ต่อเมื่อเราได้ Stone Blade ก็คือ เข็มกัดยิมหิน แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับนี่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะครับ โอ้ยเจ็บคอ เขาพูดว่า gym leader แข็งแกร่งผมจำไม่ได้บ้านหลังไหน โปเกมอน Trainer School บ้านหลังไหนวะ ที่เขารับแลกเรานะครับ นี่ไงหลังนี้นะข้างยิม ตรงนี้ไง มันบอกว่าต้องการเรานะแลกกับซีดอทนะครับ ซีดอทนี่มันเป็นตัวตรงนิสัยตรงนะครับเล่นได้เลยนะครับโอเค โอเคครับนิสัยตรงแล้วโปเกมอนที่เราแลกมาจะเวลไวกว่านะครับ จะมีข้อแม้ว่าเราเวลเกินเวล10ไม่ได้ครับต้อง ผ่านยิมแรกก่อน10หรือ20เนี่ยแหละโอเค ซึ่งผมเลยเข้ายิมแรกได้เลยนะแต่ผมขอไปนี่ก่อน ไปนี่ครับนี่เดี๋ยวดูก่อนที่นี่ที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันครับอ่านไม่ออก นั่นคือรัฐโบโรซิตี้นะครับ ไอ้อ้าวเป็นเรื่อง โอเคครับผมยังไม่สู้ยิม part นี้นะผมจะจับโปเกมอนตัวหนึ่งก่อน จืบจืบจืบ ผมว่ายิมก็สู้ง่ายๆนะครับ เฮ้ย เลียมันเลียผม Tackle เลย โอเคครับ เบอร์15แล้ว ต่อไปอะไรโอ้ได้ท่าบายนะครับ ใส่เทนกราวไปแล้วกันตัวคือท่าที่มันจะชาร์จนะครับชาร์จ ไปเรื่อยครับแล้วมันก็จะปล่อยเป่งมาครับค่อนข้างแรงครับ ชาร์จนานอ่ะ ไม่คุ้มนะไม่คุ้มต่อกัน เสียครับไม่เอาไม่เอา แถวนี้มีเอเนโกะนะครับเอเนโกะเป็นโปเกมอนแมวครับซึ่งผมอยากได้นะครับ มันโมยคิวๆมากนะครับ เฮ้ย โอ้โห จะเก็บของก็ต้องโดน ไม่เป็นไรนะครับยังไงต้องสู้อยู่ดีนะครับ โอเคนะครับเจอเวิร์มเพิลโอเคมา Water Gun ดื้อ เวลเยอะอย่างเงี้ย เทรนเนอร์เนี่ย โอเคตัวนี้แพ้ธาตุน้ำอีกโอ้ไป Water Gun โอเคครับนินคาด้าแถวนี้มีให้จับนะนินคาด้า แต่ว่านินคาด้ามันจะเป็นโปเกมอนที่ โอ้มี refill ให้ด้วยนะครับ จะไม่เอาเผื่อเจอนินคาด้านะครับจะได้เอามาให้ดู วันนี้ก็สู้นะเนี่ยคุยสู้มันเลย ตั้งใจจะสู้อยู่แล้ว ชูรุมิช มีตัวเดียว Tackle แล้วกัน Tackle นี่ครับ นี่แหละสิ่งที่ผมบอกเรื่องโปเกมอนพืชนะครับ มันก็จะทำให้ มีพวกติดสถานะอ่ะ Tackle ถ้ามันไม่ติดก็จบนะครับ Mud Slap เลย Mud Slap ไม่เข้านะครับ แล้วเราแพ้พืชคูณ4ด้วยนะครับ โอเคครับแต่เราทำให้ accuracy นะครับก็ระยะการมองเห็นมันลดลงนะครับ ไม่ใช่ระยะการมองเห็นดิเขาเรียกว่าอะไรวะ อัตราการมองเห็นมันลดลงนะครับก็นั่นแหละครับผมเจ็บคอนะอาจจะพูดได้เบาๆนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้ยคนนี้แข็งพอดู ไปเอานี่ก่อนไปฮิว ช้าจังเลย โอ้ยช้าโอ้ย ฮิว โอเคครับมีโปเกมอนตัวเดียว มา ไปจับโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เลิกแล้วนะครับ ก็รู้อยู่แหละว่าเดินไปทางนั้นจะไปจับตัวอะไรนะครับ ใครที่เล่นมาจนจบแล้วน่าจะรู้นะครับ เพราะถ้ำนั้นมันมีโปเกมอนตัวเดียวนะครับ พูเชน่า พูชีอีน่า พูชาญา โอเคคนนี้ มันสามารถ double battle ได้ครับ เอาใครเนี่ยนิคาด้าเอานั่นชัดชัด นี่มันเร็วไปนะครับ normal speed แบบ จบเลย <laughs> จบเลย เกาตูดเกาตูดนะครับชอบเรียกเกาตูด Water Gun โอเคเกาตูดแพ้ 16แล้วนะครับ ฉันแพ้ เฮ้ยกลายร่างแล้วมัดเมโลโอ้แย่ถ้ากด B แล้วมันไม่กลายร่างนะแต่ผม ไม่สาธิตนะครับ เย่มัดเมโลกลายร่างแล้วกลายเป็น มัดเมโลกลายร่างเป็นมัสตอมนะครับ โอเคเท่ขึ้นนะครับมีท่ามัชช็อตด้วย โอเคได้เอาแทนนี่แหละครับใบ ปูฟ โอเค ชาร์จนานอะไม่เล่นหรอกนะครับใบเนี่ย ทำไมมันเร็วจัง ยังไงก็โดนทาสู้ โอเคครับ เกาดูดอีกแล้วเกาตูดอีกแล้ว มามัดไปโล่ช่วยกันใส่เลยปุ้งตาย ยิมเนี่ยยิมแรกยิมหินครับชนะ ง่ายๆสไตล์นะครับ ผมกะจะอัดอีกคลิปหนึ่งนะก็เลย จะจบคลิปเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่มีที่ เล่นไม่มีที่ เฮ้ยโอเคพอดีเลยคนนี้เขาคนนี้อะไร อันนี้ต้องผ่าน quest ก่อนโอ้ข้างบนมีของ Executor X Special ฮะไม่ใช่ X Accuracer ตรงนั้นมีถ้ำอยู่อยากไปอ่ะไม่เคยไปเลยตรงนั้นหรือว่าเคยไปแล้วลืมนะครับ เคยไปแล้วนะเคยไปแล้ว ตรงนี้มีของลับหรือเปล่าไม่มีนะครับ โอเคปะเข้าถ้ำกันเลยไปจับโปเกมอนตัวเดียวเท่านั้น มันหาได้ทั่วไปอ่ะเดินเดินเดินก็เจอแล้ว โปเกบอลนะเดี๋ยวใช้ตัวอันนี้แหละจับนะครับ โอเคมาแล้ว เวลไหลเวล6อ่ะ เพศเมียเวล6ไม่เอาดีกว่านะครับ เอาเวลเยอะกว่านี้ ตรงนี้มีหิน ตึดึม ตึดึมตึม เวล7อ่ะเพศเมียเวล7มันมีแต่เพศเมียปะเนี่ยไม่เป็นไร tackle เลยแล้วกันตัวนี้แหละครับ โอ้พอดีพอดิบ เฮ้ยอย่า ลืม ทีนะครับเอาโปเกบอลที่เราได้มันแหละนะครับ มันตั้งใจจะให้เราจับนี่งั้น Premium Ball แทนแล้วนะครับ สวยกว่านะครับ ชูเวลาจับจะมีแสงสีแดงด้วย เย่ได้มาแล้ววิสเมอร์นะครับ โอเคนะครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่า normal ก่อน ผมจะตั้งชื่อมันว่า สตูดิโอ ไม่เอาดีกว่า WhisStudio WhisStudio วิชวิชวิชมือ WhisStudio โอเคน่าจะเข้า วิช วิช มือ WhisStudio นะครับพอดี ช้าแท้ S S WhisStudio Studio ชื่อสตูดิโอวิช สตู ดิ โอเคครับพอดีเดะนะครับ โอเค WhisStudio โอเคนะครับไป โอเค part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ part หน้าเราจะไปสู้ยิมกัน อ้าวจบ <laughs> ยังไม่จบเราก็จะวิ่งไปที่ยิมซะหน่อย โอเคชูรูมิช มัดเมโลไป Water Gun Water Gun มันเบา เรานี่มาแล้วกันโอ้ย มาโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งจะเอามาสู้อีกเหรอ Tackle ดิ Tackle ไม่ได้ Tackle อีก เคชนะนะครับ โลแทดไม่เอา ไม่เปลี่ยนนะครับโลแทดมา อยากจะมีโปเกมอนวาร์ปสักตัวหนึ่งอะ เพราะว่ามันจะได้เอาไปวาร์ปกลับบ้านนะครับ แถวนี้มีอาบานะเป็นโปเกมอนวาร์ปให้จับเนาะ นะครับก็เดี๋ยวจับแถวนี้แล้วกันนะครับอาบาเอาไปวาร์ปนะวาร์ปเล่นนะครับ ไม่ใช่ แล้ว เจอเพศชายด้วย ไม่เอา เพศชายเพศหญิงไม่แตกต่างกันหรอกครับ ก็คืออ๋อถ้าในถ้ำจะเป็นหญิงอ๋อนอกถ้ำจะเป็นชายอย่างนี้ดีครับ ทำไมวิดมือมันเจอบ่อยจังตะกี้ยังไม่เจอสักตัว ไหนตัวที่ผมอยากได้ไม่ใช่ดินคาด้า ตัวที่ผมอยากได้ก็คืออาบรานะครับ เอาไว้วาร์ปวาร์ปวาร์ป เยบูเชน่า ผมเอาอีกตัวหนึ่งพอแล้วนะครับแล้วก็จะได้ไปที่ยิมนะเดี๋ยวความจำเต็มก่อน โอเคครับเลิก รู้สึกปวดขี้เลย ออกโอเคครับไปเดี๋ยวไปที่ยิมกัน โอเคครับเดี๋ยว part หน้าก็จะไปสู้ยิมกันนะครับแล้วก็จะ ทำ quest อะไรนี้ให้จบนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับก็โอเคฮิวก่อน แล้ว WhisStudio แล้วก็ WhisStudio ตื่นดืนโอเคครับก็ bye bye ไว้เจอกัน part หน้าครับ part หน้าเราจะไปสู้ยิมนะครับแล้วก็สู้ยิมแล้วก็ไปใน นี้กันนะครับนี่ในนี้นะครับโอเคก็ นะครับแล้วเราก็ขอ bye นะครับปวดขี้โอ้ยไม่ใช่ เนี่ยครับ save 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 เดี๋ยวลืม save นะครับ save ในคลิปนี่แหละนะครับ พอนอกคลิปแล้วผมกดออกทันทีนะครับอุ้ย โอเคครับเล่นมาได้1 ชั่วโมง 46 นาทีนะครับ โอเคนะครับ โอเค save โอเคก็ bye bye เลิกจบเย่เอาไม่ใช่